โปรเจคเตอร์ขนาดพกพา นี่มีสายสะพายเป็นสายหนังหิ้ว เสียบปลั๊ก เปิดสวิตช์ปลั๊กไฟ กดสวิตช์ที่รีโมท เปิดเลย สวัสดีครับ นี่เลยครับ GP07 จาก d-power นะครับ โปรเจคเตอร์ขนาดพกพา นี่มีสายสะพายเป็นสายหนังหิ้วแบบนี้เลยนะครับ หน้าตาน้องตะมุตะมิมาก ด้านข้างเป็นพัดลมระบายอากาศ พร้อมด้วยลำโพงนะครับ ด้านหน้าเป็นเลนส์สำหรับฉายภาพนั่นเองครับ ด้านบนมีปุ่มกดควบคุมการทำงานนะครับ นี่เลย จะควบคุมจากปุ่มกดด้านบนแบบนี้ก็ได้นะครับ จะควบคุมจากรีโมทคอนโทรลก็ได้ ในกล่องก็แถมรีโมทมาให้ด้วยนะครับ ตรงนี้ก็คือตัวปรับโฟกัสนั่นเองนะครับ ด้านหลังช่องเชื่อมต่อเพียบเลยนะครับ นี่ช่อง HDMI output ครับ ช่อง USB สำหรับเล่นเพลงเล่นภาพต่างๆนะครับ เล่น PowerPoint Presentation เปิดอะไรต่างๆได้เลยนะครับ ช่องใส่ Memory Card แบบ T-Flash นั่นเองนะครับ ช่องเชื่อมต่อระบบเสียงนะครับ จะเอาเสียงออกจากช่อง 3.5 มม. ตรงนี้ก็ได้นะครับ เชื่อมต่อบลูทูธนะครับ ฟังในหูฟังคนเดียวก็ได้นะครับ ต่อออกลำโพงผ่านบลูทูธได้เลยนะครับ ด้านล่างมีอะไรครับ มียางรองกันลื่นครับสำหรับเราไปวางแล้วก็ยึดเกาะกับพื้นให้มันแน่นๆนะครับ แล้วก็ยังมีช่อง mounting ด้วยนะครับ ใส่กับขาตั้งกล้อง standard ได้เลยนะครับ ในตัวเขามี WIFI นะครับ เชื่อมต่อกับ WIFI ที่บ้านแล้วก็ดูหนัง YouTube Netflix ได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูการตั้งค่ากันนะครับ เสียบปลั๊กเปิดสวิตช์ปลั๊กไฟ กดสวิตช์ที่รีโมทหรือกดสวิตช์ที่ตัวโปรเจคเตอร์ได้เลยนะครับ เปิดเลย เปิดเครื่องก็จะมีพัดลมนะครับ หมุนทำงานระบายอากาศนี่ครับ เปิดแล้วครับ ปรับโฟกัสภาพด้านหน้าเลย ก็รอให้ระบบ Android Boot ให้เสร็จนะครับ 100% ก็จะเข้าสู่หน้าจอ Standby นั่นเองนะครับ นี่เปิดมาแล้วจะเจอจอใหญ่ๆแบบนี้เลยนะครับ ขั้นแรกเลยนะครับ เชื่อมต่อกับ WIFI ที่บ้านนะครับ เข้าไปที่ Setting ครับ ไปที่เครือข่ายครับ แล้วก็เลือกเชื่อมต่อ WIFI ที่บ้านเลย อันนี้ต่อไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่เชื่อมต่อกับเครือข่าย WIFI 2.4G นะครับ ใส่รหัสผ่านให้เรียบร้อย เราก็สามารถเข้าสู่ YouTube แบบนี้ครับ เข้าไปดูหนังอะไรต่างๆ ฟังเพลงได้หมดเลยนะครับ ขึ้นอยู่กับระยะนะครับที่เราฉาย นี่ครับ แล้วก็มีรีโมทควบคุมการทำงานครับ ง่ายมากเลยนะครับ จะใช้รีโมทคอนโทรลตัวนี้ก็ได้นะครับ จะเป็นปุ่มกดที่ตัวโปรเจคเตอร์เองก็ได้ ออกจาก YouTube ครับ เราไปดูว่ามีอะไรอีกนะครับ นี่ครับ มี Netflix ให้ด้วยนะครับ ใครมีบัญชี Netflix ก็ล็อกอินเข้าไป ดูหนังดูซีรีส์กันได้เลยนะครับ ยังมีแอปข้างในอีกนะครับสำหรับเชื่อมต่อนะครับนำภาพ จาก โทรศัพท์ Android ขึ้นหน้าจอแบบนี้ครับ ก็ไปเลือกที่ WiFi Display นี่ครับ มือถือที่ต้องการจะ เอาภาพขึ้นหน้าจอนี้นะครับ เราก็ต้องเชื่อมต่อกับ Wi-Fi ที่บ้านนะครับ ที่สถานที่เดียวกันที่ตัวโปรเจคเตอร์ตัวนี้เชื่อมต่อครับ เราก็จะ search แล้วก็เจอชื่อรุ่น แล้วเราก็เลือก Cast ภาพขึ้นหน้าจอได้เลยนะครับ ส่วนใครที่มีมือถือนะครับ iPhone iPad หรือว่าไปที่ AirPin ครับ เลือก AirPin Pro แบบนี้ครับ ตัว iPhone แล้วก็ iPad ก็เชื่อมต่อกับ Wi-Fi 2.4G นะครับ ตัว Hotspot นะครับ Wi-Fi ตัวเดียวกันกับที่เชื่อมต่อโปรเจคเตอร์แล้วก็ เลือกเชื่อมต่ออุปกรณ์ที่ชื่อ ATV ได้เลยนะครับ ใครใช้ iPhone iPad ต้องการเอาภาพขึ้นหน้าจอนะครับ ผ่าน AirPlay เลือกอุปกรณ์ที่ชื่อ ATV และตามด้วยตัวเลขแบบนี้นะครับ ก็จะส่งภาพขึ้นเลย ใครใช้ Android เลือก WiFi Display ครับ แล้วก็เชื่อมต่อแล้วก็เลือก Cast ขึ้นโปรเจคเตอร์ตัวนี้ได้เลยนะครับ อันนี้หลักๆนะครับ ไปดูกันนะครับ สามารถดาวน์โหลดแอปเพิ่มเติมได้เลยนะครับ มี Google Play ให้ในตัวแบบนี้ครับ ก็ต้องล็อกอินผ่านระบบบัญชีของ Google เข้าไปนะครับ ทีนี้ ดูตรงนี้ครับทุกคน เข้าไปใน Setting นะครับ ดูนะครับ มีฟังก์ชันที่ชื่อว่าบลูทูธนะครับ เราสามารถนำเสียงออกจากโปรเจคเตอร์ตัวนี้ครับ ไปออกลำโพงที่บ้านก็ได้เห็นไหมครับ Samsung Soundbar J Series ตัวนั้นนะครับ หรือจะเป็นหูฟังบลูทูธต่างๆนะครับ ส่งเสียงออกไปที่หูฟังดูหนังคนเดียวไม่รบกวนใครได้หมดเลยนะครับ พูดมาตั้งเยอะไปดูหนังกันดีกว่าครับ ถ้าใครกำลังมองหาโปรเจคเตอร์ดีๆอยู่แนะนำเลยนะครับ GP07 จาก d-power เด็ดแน่นอนครับ